เผยชีวิตคู่กับโยเกิร์ต พีเค ปิยะวัฒน์ย้อนคำให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตคู่กับโยเกิร์ตมีกฎเหล็ก และพูดถึงความเจ้าชู้ของตนเอง เป็นประเด็นร้อนฉ่าของวงการบันเทิงเลยทีเดียว หลังเพจดังอย่างอรรถรสได้ลงโยนเผือกร้อนบอกเล่าถึงพิธีกรชายขอภรรยาตรงๆอยากมีโลกสองใบบอกเลยว่ากระตุกต่อมสงสัยของชาวเน็ตเป็นอย่างมาก พร้อมกับตั้งคำถามว่าใครกันนะ ล่าสุดเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยได้ชี้ตรงเป้าสุดๆ ถึงพีเค ปิยะวัฒน์โดยระบุว่า แต่งงานกันมา 5 ปีเมียก็เด็กกว่าแถมยังสวยปิ๊งแต่พี่ขอมีอีกคน หนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนเขาก็คงไม่โอเคหรอกนะ พี่พีเค การไปขอมีนางแบบต่างชาติท่านหนึ่งเพิ่มอีกคนหนูคิดว่าคำตอบของโยเกิร์ตก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นๆ อายุก็เลข 5 แล้วนะคะพี่พีเคไหนบอกว่าถอดเขี้ยวเล็บแล้วทีมโยเกิร์ต บอกเลยว่าโพสต์นี้สะเทือนสุดๆ และเพจดังยังได้แจ้งว่าวันนี้ 1 มีนาคม พีเค ปิยะวัฒน์จะเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงประเด็นร้อนดังกล่าว และหากย้อนคำสัมภาษณ์ของพีเค ปิยะวัฒน์ที่ได้เคยพูดไว้ในรายการ Club Friday Show ในชีวิตคู่กับโยเกิร์ตณัฐชาโดยบอกช่วงบางตอนได้พูดถึงการตัดสินใจแต่งงาน สมัยก่อนสนุกกับชีวิตมาก แต่มาถึงจุดหนึ่งที่เราเริ่มรู้สึกว่า เราอยากจะนิ่ง และอยากจะหาคนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราต้องการ เขาคือคนที่แทบจะเติมเต็มทุกอย่างในชีวิตเลยตัดสินใจที่จะขอเขาแต่งงาน และได้พูดถึงความเจ้าชู้ของตนเอง ก็หยุดตั้งแต่เจอเขาโยเกิร์ต ผมว่าความเจ้าชู้มันมีทุกคนมีหมดอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำเท่านั้น เองสุภาษิตเขาเคยบอกว่าถึงแม้จะไดเอทอยู่ก็ไม่ผิดที่จะอ่านเมนู ยิ้ม จากนั้นเมื่อไปส่องอินสตาแกรมของพีเคที่โพสต์ไว้เมื่อ 3 วันที่แล้ว เป็นภาพของโยเกิร์ตกับน้องหมาสุดที่รักที่เลี้ยงด้วยกันโดยเจ้าตัวได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า 3 สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต YOGHURTNATTASHA My name is Luca My name is Mo เรื่องราวเท็จจริงเป็นอย่างไรต้องรอฟังจากปากพีเค ปิยะวัฒน์ที่จะเปิดใจในวันนี้